ไฮริช ลุตโพ ฮิมเลอร์ ชายที่ทำให้โลกหวาดกลัวและชิงชัง จากนักการเมืองสู่ผู้นำทางทหารสูงสุด เขาคนนี้เป็นบุคคลสำคัญที่มีอำนาจที่สุดในเยอรมันครับ ประวัติความเป็นมาของไฮริช ลุตโพ ฮิมเลอร์ แกเกิดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 1900 เกิดในครอบครัวชนชั้นกลางนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกอย่างเคร่งครัด มีพี่น้องเป็นผู้ชาย 2 คนตอนเด็กๆนั้นแกเป็นเด็กที่เรียนเก่งเป็นอย่างมากนะครับ แต่กลับมีปัญหาทางด้านกีฬา เพราะสุขภาพเขาไม่ค่อยดี จากอาการปวดท้องเรื้อรังมาตั้งแต่เด็กๆ และต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิต ทำให้ตอนวัยรุ่นเขาต้องฝึกยกน้ำหนักและออกกำลังกายทุกวัน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆ ในปี 1915 ฮิมเลอร์ตัดสินใจเข้าเรียนที่โรงเรียนนายร้อยลันฮุตซึ่งพ่อของเขาก็ต้องใช้เส้นสายอย่างหนักนะครับเพื่อส่งเขาเข้าเรียน โดยการไปคุยกับราชวงศ์ของเยอรมันก่อนจะเข้าสมัครต่อที่กองพันสำรองกรมทหารบาวาเรียที่ 11 ในปี 1917 พี่ชายของเขารับราชการในแนวรบฝั่งตะวันตก ได้ร่วมรบจนได้รับเหรียญกางเขนเหล็กเลื่อนยศขึ้นมาเป็นร้อยโท ในปี 1918 ในขณะที่ฮิมเลอร์กำลังฝึกทหารอยู่นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 1 ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว จบไปด้วยความพ่ายแพ้ของเยอรมันทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะเป็นนายทหารหรือเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 ไปเลย หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 จบลงฮิมเลอร์ก็ได้กลับไปเรียนต่อที่ลันฮุตนะครับ เรียนต่อจนจบการศึกษาจากโรงเรียนไวยากรณ์ ระหว่างปี 1919 จนถึงปี 1922 เขาศึกษาต่อในวิชาเกษตรกรรมที่มหาวิทยาลัยมิวนิก ในช่วงเวลาดังกล่าวการต่อต้านชาวยิวในเยอรมันรุนแรงเป็นอย่างมาก รวมไปถึงตัวฮิมเลอร์ด้วยเช่นกัน ที่ต่อต้านชาวยิวมาตั้งแต่เรียนชั้นมหาวิทยาลัย นักศึกษาหลายๆ คนมักจะหลีกเลี่ยงเพื่อนร่วมชั้นที่เป็นชาวยิวนะครับ คือไม่ไปเรียนกับชาวยิวเลย ในขณะที่คนอื่นๆเป็นคาทอลิกที่เคร่งศาสนา เช่นเดียวกับฮิมเลอร์ ในช่วง 2 ปีแรกในรั้วมหาวิทยาลัยฮิมเลอร์พยายามอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะกลับไปเป็นทหารอาชีพ เข้าชมรมฟันดาบที่คนยิวเป็นหัวหน้าชมรม แต่ก็นั่นแหละตีเนียนไป เขาออกกำลังกายอย่างหนักแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ด้วยความพยายามดังกล่าวเขาก็มีส่วนร่วมในวงการทหารจนได้ ในช่วงเวลานี้เองเขาได้เจอกับแอนเริมซึ่งเป็นสมาชิกยุคบุกเบิกคนแรกๆของพรรคนาซีเยอรมันเลย และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกองพันพายุ ฮิมเลอร์ก็มองว่าเขาคนนี้แหละคือไอดอลของตัวเองเลย เพราะว่าแกเคยเป็นทหารผ่านศึกจนได้รับเหรียญกล้าหาญมาแล้ว ฮิมเลอร์ก็เฝ้าติดตามชายคนนี้มาตลอดนะครับ จนได้รับข้อแนะนำให้เข้าร่วมกลุ่มชาตินิยมต่อต้านชาวยิว สมาคมธงรบจักรวรรดินั่นเอง ปี 1922 ฮิมเลอร์เริ่มสนใจปัญหาชาวยิวในเยอรมันมากยิ่งขึ้น โดยมีบันทึกในสมุดโน้ตของเขานะครับที่แสดงให้เห็นถึงการต่อต้านชาวยิวแบบสุดโต่งมุมมองทางการเมืองแต่ก่อนค่อนข้างเป็นกลาง แต่ในตอนนี้นะขวาจัดเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านมากมายนะครับและเข้าร่วมการต่อต้านสนธิสัญญาแวร์ซายด้วย ซึ่งมันทำให้เงินในเยอรมันเฟ้อเป็นอย่างมาก จากการโดนเอารัดเอาเปรียบในสนธิสัญญา ฮิมเลอร์กับพี่ชายไม่สามารถเรียนต่อจนจบปริญญาเอกได้ตามที่เขาต้องการ พ่อกับแม่นะก็ได้บังคับให้ฮิมเลอร์นะเอาวุฒิการศึกษาเกษตรกรรมไปสมัครงาน ก็นั่นแหละครับ สมัครไปทำงานไปได้แค่ปีกว่าๆก็ขอลาออก 1 สิงหาคมปี 1923 นะครับฮิมเลอร์สมัครเข้าร่วมพรรคนาซีโดยได้รับหมายเลข 14303 ในฐานะสมาชิกหน่วยกึ่งทหารของเริมเข้ามาได้ไม่นานก็ทำการก่อรัฐประหารที่โรงเบียร์ซึ่งเป็นการพยายามยึดอำนาจที่ไม่ประสบผลสำเร็จของฮิตเลอร์และสมาชิกพรรคนาซีเหตุการณ์นี้ได้กำหนดชะตาชีวิตทางการเมืองของฮิมเลอร์ไปตลอดกาลเลย เขาก็ถูกตำรวจสอบปากคำอย่างหนักนะครับเกี่ยวกับบทบาทของเขาในการก่อรัฐประหารสอบไปนานไปอย่างมากแต่ก็ไม่พบอะไรหลักฐานไม่เพียงพอในการเอาผิดก็เลยทำให้เขารอดไปได้แต่นั่นก็ทำให้ฮิมเลอร์ตกงานครับจนย้ายกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ที่มิวนิก ด้วยความล้มเหลวดังกล่าวทำให้ฮิมเลอร์กลายมาเป็นคนหงุดหงิดก้าวร้าวหัวแข็งจนทำให้เพื่อนๆและสมาชิกภายในครอบครัวต่างก็ตีตัวออกห่างครับไม่กล้าเข้าไปยุ่งด้วยระหว่างปี 1923 จนถึงปี 1924 ในขณะที่เขากำลังค้นหาตัวตนอยู่เขาก็ได้ละทิ้งศาสนาหันไปพึ่งไสยศาสตร์และการต่อต้านชาวยิวแบบสุดโต่งในตอนนี้เขามองว่าพรรคนาซีเยอรมันน่ะโคตรเท่เลยจุดยืนของพรรคน่ะสอดคล้องกับมุมมองเขาเป็นอย่างมาก แล้วในตอนแรกๆแกก็ไม่ได้คลั่งอะไรฮิตเลอร์นะครับแต่เมื่อได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับท่านผู้นำคนนี้เขาก็เริ่มมองฮิตเลอร์น่ะเป็นไอดอลของตัวเองต่อมาก็ได้ชื่นชมและบูชาฮิตเลอร์แบบสุดจัดประหลัดบอก ในปี 1924 ฮิมเลอร์ทำงานให้กับเกเกอร์สเตาเซอร์นะครับในฐานะเลขาธิการพรรคและผู้ช่วยฝ่ายโฆษณาชวนเชื่อออก world tour ไปทั่วประเทศเยอรมันเลยในการหาเสียงให้กับพรรคนาซี โดยเขามีหน้าที่ในการรวบรวมสมาชิกในประเทศให้สนับสนุนพรรคเมื่อได้สมาชิกมากพอแล้วก็ทำการก่อตั้งพรรคในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1925 ในตอนนี้เองเขาได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำเขต SS หมายเลข 168 ปีต่อมาก็ถูกเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายโฆษณาชวนเชื่อยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ฮิมเลอร์ก็มี power มากยิ่งขึ้นเขาก็ได้พัฒนาระบบราชการที่ซับซ้อนจนทางฮิตเลอร์มองว่าไอ้หมอเนี่ยนะโคตรเหมาะสมเลยจึงแต่งตั้งให้เขาเป็นรองหัวหน้าหน่วย SS ในแผนกโฆษณาชวนเชื่อ ในช่วงแรกๆของการรับตำแหน่งนี้นะครับฮิมเลอร์ก็ได้ขยับขยายกองกำลังพลจาก 290 เป็น 3,000 คนจนปี 1930 เขาอยากจะให้หน่วย SS นะเป็นหน่วยแยกต่างหาก ช่วงเวลาดังกล่าวถือว่าเป็นช่วงสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่สุดของเยอรมันเลยนะครับรัฐบาลในตอนนี้ก็ไม่สามารถกอบกู้เศรษฐกิจได้ทำให้ผู้คนมีสิทธิเลือกตั้งจำนวนมากนะครับหันไปหาฝ่ายการเมืองสุดโต่งอย่างพรรคนาซีฮิตเลอร์ก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าวในการหาเสียงโจมตีชาวยิวกับรัฐบาลก่อนหน้าว่าบริหารงานโค่นล้มเหลว กันยายนปี 1930 ฮิมเลอร์ได้รับเลือกให้เป็นรองสมาชิกสภาไรช์เป็นครั้งแรกส่วนการเลือกตั้งในปี 1932 ครับพรรคนาซีได้คะแนนไปถึง 37.3% กับ 230 ที่นั่งฮิตเลอร์ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไปโดยปริยายโดยประธานาธิบดีพอล ฟอน ฮิเดนบุร์กซึ่งเป็นรัฐบาลผสมระยะสั้นของพรรคนาซีกับพรรคประชาชนแห่งชาติเยอรมันคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็คือแฮร์มัน เกอริงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของปรัสเซียและวิลเฮล์ม ฟริกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของไรช์ ไม่นานหลังจากนั้น1เดือนต่อมาครับอาคารไรชส์ทาก็ถูกไฟไหม้ฮิตเลอร์ก็ได้ใช้ประโยชน์จากไฟไหม้นี้แหละครับบังคับให้ฮิเดนบุกหรือประธานาธิบดีเซ็นพระราชกฤษฎีกาไฟไหม้ไรชส์ทาเอาง่ายๆก็คือให้อำนาจทางนิติบัญญัติเต็มรูปแบบแก่คณะรัฐมนตรีในทางปฏิบัติก็คือยกอำนาจให้กับฮิตเลอร์แล้วประเทศก็ได้กลายมาเป็นเผด็จการ คณะรัฐมนตรีของฮิตเลอร์ได้ร่างกฎหมายที่กำหนดว่าเมื่อฮิเดนบุกเสียชีวิตลงไปแล้วตำแหน่งประธานาธิบดีจะถูกยกเลิกและอำนาจภายในประเทศทั้งหมดจะถูกผนวกเข้ากับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อฮิเดนบุกเสียชีวิตลงหลังจากที่แกเซ็นไปได้แค่วันเดียวเท่านั้นครับแกเสียเลยฮิตเลอร์ก็ได้ผงาดขึ้นมาเป็นประมุขแห่งรัฐและหัวหน้ารัฐบาลภายใต้ตำแหน่งผู้นำและนายกรัฐมนตรี การก้าวขึ้นมามีอำนาจของฮิตเลอร์ทำให้ฮิมเลอร์และหน่วย SS เติบโตเร็วเป็นอย่างมากโดยเฉพาะปี 1933 ครับหน่วย SS มีสมาชิกมากถึง 52,000 คนกับกฎที่เข้มข้นที่ว่าทุกๆคนจะต้องเป็นเชื้อชาติอายันของแท้ ต่อมาฮิมเลอร์ก็ได้แต่งตั้งลูกน้องที่เรียกได้ว่าคัดคนโคตรเก่งครับคือไรฮาร์ด ไฮดริชให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองหลังจากนั้นฮิมเลอร์ก็ถูกโยกย้ายไปยังแผนกโฆษณาชวนเชื่อขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยตำรวจมิวนิกก็จะถูกเลื่อนยศขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการอาวุโสจากพี่หนวดนั่นเองแล้วก็ไปคุยกันว่าเฮ้ยเยอรมันเราตอนนี้นะเราต้องเริ่มปลูกฝังเด็กๆแล้วนะแน่นอนครับว่าในเวลาต่อมาเกิดยุวชนฮิตเลอร์โดยคนที่เสนอไปก็คือฮิมเลอร์นั่นเองช่วงเวลาดังกล่าวก็โยกย้ายขึ้นตำแหน่งกันเป็นว่าเล่นครับตัดมาตอนสำคัญเลยดีกว่า3 เดือนหลังจากที่พรรคนาซีขึ้นสู่อำนาจฮิมเลอร์ก็ได้สร้างค่ายกักกันขึ้นอย่างเป็นทางการที่ดาเขานอกจากนี้เขายังคิดค้นระบบที่ใช้เป็นแบบอย่างสำหรับค่ายเพื่อสร้างในอนาคตทั่วเยอรมันภายใต้เงื่อนไขที่ว่าค่ายกักกันจะต้องแยกออกจากโลกภายนอกชื่อนักโทษทุกคนจะถูกแทนที่ด้วยหมายเลขใช้กำลังอย่างหนักเพื่อให้นักโทษเชื่อฟังระเบียบวินัยสุดเข้มที่ใครแตะต้องอาจจะตายได้ในตอนแรกๆฮิมเลอร์คิดแค่ว่าเขาจะสร้างค่ายกักกันนักโทษฝ่ายการเมืองตรงข้ามแต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับไม่เป็นเช่นนั้นครับช่วงเวลาดังกล่าวสังคมเยอรมันเต็มไปด้วยอาชญากรคนจรจัดถูกต้อนรับ welcome ไปที่ค่ายกักกันเพียบเลยปี 1937 ฮิตเลอร์ได้ออกพระราชกฤษฎีกาว่าใครก็ตามที่เป็นขยะในสังคมนะจะถูกต้อนไปอย่างค่ายซึ่งรวมไปถึงชาวยิวยิปซีคอมมิวนิสต์และใครก็ตามที่มีเชื้อชาติวัฒนธรรมการเมืองศาสนาที่ไม่เข้ากับพรรคนาซีนะโดนดังนั้นค่ายที่ถูกสร้างขึ้นมาจึงเป็นกลไกสำหรับจัดระเบียบทางสังคมและเชื้อชาติ แต่ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่2จะระเบิดขึ้นมานะครับค่ายทั้ง6แห่งในเยอรมันก็มีนักโทษเสียชีวิตไปแล้วกว่า 27,000 คน การรวบรวมอำนาจของพรรคนาซีก็ยังไม่กินเรียบหมดนะครับเพราะในตอนนั้นก็ยังมีการหวาดระแวงกันอยู่ภายในฮิตเลอร์และผู้นำคนอื่นๆภายในพรรคก็เริ่มหลอนกันเองว่าจะมีการรัฐประหารพวกคุณยังจำชายที่ชื่อว่าเริมได้ไหมครับคนที่ชี้ทางสว่างให้กับฮิมเลอร์นั่นแหละเขาคนนี้ถูกสงสัยว่าอาจจะทำรัฐประหารในพรรคแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้น แล้วแกก็มีกำลังพลอยู่ในมือประมาณ 3 ล้านคนครับซึ่งมากกว่ากองทัพเยอรมันเป็นอย่างมากคนในพรรคก็บอกว่ามันต้องยุบให้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนว่ะค่อยไปหลอนกันเองนั่นแหละรวมเป็นก้อนเลยนอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างหน่วยเกสตาโปขึ้นมานะครับหรือตำรวจลับโดยคนที่เป็นหัวหน้าหน่วยก็คือฮิมเลอร์ก่อนที่ฮิมเลอร์จะกำจัดเสี้ยนหนามที่สำคัญของพรรคไปก็คือเริ่มเขาให้เลือกว่าเองจะฆ่าตัวตายหรือถูกยิงตายซึ่งแกก็ปฏิเสธที่จะกัดก้อนไซยาไนด์นะครับฮิมเลอร์ก็ได้สั่งลูกน้องน่ะลากไปยิงทิ้ง ผู้นำพรรคและนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามมักจะถูกฮิมเลอร์เล่นงานอยู่เสมอและมีมากกว่า 85-200 คนนะครับถูกฮิมเลอร์สั่งเก็บโดยหน่วยเกสตาโปใครก็ตามที่ขวางทางพรรคนาซีจะต้องเจอกับฮิมเลอร์อย่างแน่นอนนอกจากนี้ก็ยังมีการเสนอแก้กฎหมายต่างๆนะครับบีบบังคับให้ชาวยิวหางานยากๆห้ามคนเยอรมันแต่งงานกับคนยิวสิทธิประโยชน์ต่างๆในสังคมถูกจำกัด ฮิมเลอร์และไฮดิชได้ขยายขอบเขตอำนาจของหน่วย SS เป่าหูฮิตเลอร์ว่าเดี๋ยวมันต้องมีกบฏขึ้นในสักวันมึงต้องสร้างองค์กรขึ้นมาต่อต้านนะก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจนได้สร้างหน่วยตำรวจอาชญากรรมขึ้นมาก่อนจะถูกผนวกเข้ากับตำรวจลับเกสตาโปมีหน้าที่สืบสวนอาชญากรรมนอกจากนี้เขายังสร้างกองกำลังขึ้นมาเป็นของตัวเองชื่อว่า Waffen SS ความทะเยอทะยานของฮิมเลอร์ก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเขาได้สร้างระบบเศรษฐกิจคู่ขนานภายใต้การดูแลของ SS เข้าไปบริหารจัดการดูแลเศรษฐกิจต่างๆตัวอย่างเช่นโรงงานและสำนักพิมพ์สร้างข่าวต่างๆให้ตัวเองและพรรคดูดี ปี 1938 ฮิตเลอร์ได้ยุติพันธมิตรของเยอรมันกับจีนหันไปทำข้อตกลงกับจักรวรรดิญี่ปุ่นที่ทันสมัยกว่า ในปีเดียวกันนั้นออสเตรียถูกผนวกเข้ากับนาซีเยอรมันและข้อตกลงมิวนิกทำให้เยอรมันสามารถควบคุมซูเดเทลันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเชสโกสโลวาเกียโลกก็เข้าสู่ความตึงเครียดอย่างไม่ต้องสงสัยครับกูเล่น Hearts of Iron 4กับการกระทำดังกล่าวของเยอรมันผู้นำบ้าอำนาจและพร้อมที่จะทำสงครามเสมอเพราะว่ามันฟามาแล้วอะเป้าหมายใหม่ของเยอรมันในตอนนี้ก็คือกำจัดชาวยิวและสลาฟออกจากดินแดนไปให้พ้นๆระหว่างปี 1933 จนถึงปี 1938 ครับชาวยิวหลายแสนคนอพยพไปยังสหรัฐอเมริกาปาเลสไตน์สหราชอาณาจักรและประเทศอื่นๆเพื่อหนีการไล่ล่า ปี 1939 ฮิมเลอร์ ไฮดิช และไฮริช มุลเลอร์ ได้วางแผนโครงการธงปลอมที่ใช้ชื่อรหัสว่าปฏิบัติการฮิมเลอร์ขึ้นมานะครับ คือสั่งการให้ทหารเยอรมันแต่งกายด้วยเครื่องแบบโปแลนด์ทำการยิงใส่ทหารเยอรมันตามชายแดนนะครับ ซึ่งเป็นการหลอกอย่างเห็นได้ชัดว่าโปแลนด์น่ะทำการเปิดเยอรมันแล้วนะ เหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำไปใช้ในโฆษณาชวนเชื่อของพรรคนาซีจนเป็นเหตุที่ทำให้เยอรมันบุกโปแลนด์ในที่สุด ถือเป็นการเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปโดยปริยาย โปแลนด์ก็แตกพ่ายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับ เพราะว่ามีสหภาพโซเวียตบุกด้วย ภายใต้คำสั่งของฮิมเลอร์เขาได้สั่งการผ่านหน่วย RSHA หรือหน่วยกองกำลังควบคุมความสงบที่ถูกส่งเข้าไปยังโปแลนด์ ซึ่งทำการสังหารปัญญาชนพลเรือนไปมากกว่า 65,000 คน นอกจากนี้เขายังได้รับมอบภารกิจให้ทำการจับชาวยิวเพื่อส่งไปยังเขตควบคุมพิเศษหรือค่ายกักกัน หลังจากนี้เยอรมันก็ได้บุกเดนมาร์ก นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์และฝรั่งเศส เริ่มทิ้งระเบิดใส่อังกฤษและเพื่อเตรียมตัวสำหรับปฏิบัติการสิงโตทะเล โดยวางแผนจะว่ายน้ำขึ้นไปตบอังกฤษในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 1941 ครับ อีกทั้งในตอนนั้นก็กำลังจะแตกหักกับโซเวียต ฮิมเลอร์ก็ได้เตรียมแผนการใหม่ขึ้นมา ซึ่งได้รับการอนุมัติใหญ่มาจากลูกพี่ โดยเรียกร้องให้รัฐบาลบอลติก โปแลนด์ ยูเครนตะวันตก และเบลารุส ที่ถูกตบไปก่อนหน้าน่ะ จะขนคนเยอรมันเข้าไปตั้งรกรากใหม่ ซึ่งรวมๆแล้วมีประมาณ 31 ล้านคนครับ จะถูกส่งเข้าไปยังพื้นที่ทุรกันดารสร้างแผ่นดินเยอรมันจากคนเยอรมันแท้ๆขึ้นมา ฮิมเลอร์คิดว่าโปรเจกต์ดังกล่าวอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 20-30 ปีนะ กว่าแผนการจะแล้วเสร็จ มีนาคมปี 1941 ฮิมเลอร์ได้สร้างหน่วยไอซัสกุดเพนขึ้นมาเพื่อเตรียมสู้กับสหภาพโซเวียต หน่วยดังกล่าวมีความโหดเหี้ยมไร้ความเมตตาปราณีใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นก็ทำการเปิดโซเวียตแบบสายฟ้าแลบ หน่วยของฮิมเลอร์สังหารชาวยิวและชาวบ้านมากมายนะครับตามเส้นทางที่พวกเขาผ่าน นอกจากนี้ก็ยังมีนักโทษโซเวียตมากกว่า 2.8 ล้านคนเสียชีวิตจากการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม ระยะเวลาเพียงแค่ 8 เดือนครับตุยเย่ไป2ล้าน8ตลอดช่วงเวลาดังกล่าวมีการประหารนักโทษเป็นว่าเล่นส่วนใหญ่จะถูกยิงแล้วก็ดมแก๊สจนช่วงธันวาคมฮิมเลอร์สังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมจู่ๆโซเวียตมันถึงสวนกลับคืนมาได้วะสาเหตุที่สำคัญของการลุกคืบต่อไปไม่ได้ก็คือหน้าหนาวโซเวียตมันโคตรโหดครับขนาดกองทัพนโปเลียนยังแตกอะสู้กับหน้าหนาวที่นี่ไม่ได้เลยแต่ก็นั่นแหละเยอรมันได้ประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาในช่วงธันวาคมปี 1941 พร้อมกับแผนการกำจัดชาวยิวในยุโรปทิ้งให้หมดโดยได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนนะครับสำหรับแผนการดังกล่าวไฮริชเป็นเด็กของฮิมเลอร์ได้วางแผนการดังกล่าวขึ้นมาโดยจะส่งชาวยิวไปยังค่ายกักกันบีบบังคับใช้แรงงานจนตายส่วนผู้ที่ไม่สามารถทำงานได้ก็จะถูกสังหารทันทีเนื่องจากขาดแคลนปัญหาแรงงานของเยอรมันไฮดิชตั้งเป้าไว้ที่ 11 ล้านคนในงานประชุมโดยฮิมเลอร์เป็นผู้รับผิดชอบงานนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับไฮดิชที่ถูกส่งไปปฏิบัติงานที่ปรากก็ถูกลอบสังหารในปฏิบัติการแอนโตปอยก็ไปย้อนดูคลิปกันได้นะครับเคยทำไว้แล้วหลังจากที่ฮิมเลอร์เสียเด็กข้างไข่ไปสดๆร้อนๆเลยฮิมเลอร์ก็ต้องลงมาทำหน้าที่นี้แทนเขาก็ได้ออกคำสั่งให้สร้างค่ายมรณะถึง3ที่เพื่อขังชาวยิวไว้โดยเฉพาะเมื่อจับมาได้แล้วนักโทษส่วนใหญ่ก็จะถูกสังหารด้วยรถบรรทุกหรือแก๊ส ฮิมเลอร์นับว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมคนหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากเขาไม่เคยลงสนามไม่เคยเห็นคนถูกยิงต่อหน้าซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเห็นชาวยิวถูกสังหารต่อหน้าประมาณ100คนก่อนจะก้มไปมองในหลุมศพคราบเลือดและมันสมองนะครับกระเด็นใส่เสื้อโค้ทฮิมเลอร์สีหน้าของเขานี่ดูซีดเซียวเหมือนกับไก่ต้มเลยจนคาร์วูฟนะครับลูกน้องต้องวิ่งมาประคองลูกพี่รีบพาไปนั่งซะก่อนหายาดมมาให้หลังจากนั้นฮิมเลอร์ก็อ้วกแตกเลยครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ฮิมเลอร์สั่งการให้ลูกน้องสังหารชาวยิวด้วยวิธีอื่นแทน สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ดำเนินมาเรื่อยๆ มาพร้อมกับความเบื่อหน่ายของทหารนะครับ จนกระทั่งวันที่ 20 กรกฎาคมปี 1944 ครับ กลุ่มนายทหารที่นำทีมโดยเคาฟอนสตาเฟนแบกหรือผู้พันตาเดียวนั่นเอง รวมไปถึงสมาชิกระดับสูงหลายคนของกองทัพเยอรมัน ได้พยายามลอบสังหารฮิตเลอร์แต่ก็ล้มเหลว แล้วในวันรุ่งขึ้นฮิมเลอร์ก็ได้จัดตั้งคณะกรรมาธิการพิเศษขึ้น เพื่อจับกุมผู้ต้องสงสัยและผู้ต่อต้านระบอบ ซึ่งจับไปมากกว่า 5,000 คน มีคนกว่า 4,900 คนถูกประหารชีวิตโดยคำสั่งจากท่านผู้นำ ถึงแม้ว่าแผนการดังกล่าวจะถูกเปิดเผย แต่มันก็ทำให้ฮิมเลอร์มีอำนาจมากกว่าเดิม เพราะหนึ่งในคนที่ถูกประหารไปนั้นคือผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพสำรอง มีกำลังพลมากกว่า 2 ล้านคนตำแหน่งดังกล่าวก็ได้ตกไปเป็นของฮิมเลอร์ ซึ่งเขาก็วางแผนที่จะผนวกกำลังพลสำรองเข้ากับกำลังพลของตัวเอง และประสบผลสำเร็จ เท่านั้นยังไม่พอครับ ฮิมเลอร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของไรช์มีอำนาจจัดการบริหารแบบเต็มเหนียว ในตอนนี้เขาคุมทั้ง Waffen SS กองทัพและหน่วยงานตำรวจ เขาต้องรับผิดชอบเชลยสงครามควบคุมการพัฒนาอาวุธของกองทัพ 6 มิถุนายนกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรได้ยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี เยอรมันก็แตกพ่ายไป เพื่อเป็นการตอบโต้ดังกล่าวฮิมเลอร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพอัปเปอร์ไรส์เขาได้สร้างหน่วยทหารพิเศษใส่ไข่ขึ้นมานั่นก็คือกองทัพประชาชน ด้วยการเกณฑ์ผู้ชายทุกคนนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 16-60 ปี ต้องไปเป็นทหารช่วยเยอรมันสู้ แต่ก็มีเสียงกลด่าไม่น้อยนะครับ ถ้าผู้ชายทุกคนไปเป็นทหารนะแล้วใครจะผลิตยุทธปัจจัยล่ะ ฮิมเลอร์ก็เชื่อว่าคำสั่งดังกล่าวนะครับสามารถเกณฑ์กำลังพลได้มากถึง 6 ล้านคน แล้วผู้ชายในหมู่บ้านเยอรมันพากันหนีทหารเพียบเลย ในช่วงเวลาดังกล่าวเยอรมันก็กำลังจะแตกพ่ายแล้วนะครับฮิมเลอร์ก็ได้ออกคำสั่งไปอีก ให้เด็กอายุมากกว่า 14 ปีไปเป็นทหาร แต่เนื่องจากขาดแคลนอาวุธและอุปกรณ์อย่างหนักขาดการฝึกอบรม กองทัพประชาชนก็ไม่สามารถสู้กับทหารจริงๆได้ ในช่วงสุดท้ายของสงครามกองทัพประชาชนเสียชีวิตอย่างน้อยไปกว่า 175,000 คน เยอรมันในตอนนี้ก็ถูกบีบไปเรื่อยๆนะครับ แผนของกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรก็คือกำจัดฮิตเลอร์ให้ได้ 25 มกราคมปี 1945 ซึ่งเป็นช่วงเวลาของเฮือกสุดท้ายเยอรมันแล้ว ถึงแม้ว่าฮิมเลอร์จะขาดประสบการณ์ทางทหาร แต่ฮิตเลอร์ก็แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพวิสตุลา จัดตั้งขึ้นมาแบบเร่งรีบเพื่อสู้กับกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรที่ลุกคืบ ฮิมเลอร์ก็โอเค จัดให้ครับลูกเพเขาได้สร้างสำนักงานบนรถไฟอย่างเร่งด่วน แต่เนื่องจากบนรถไฟมีสายสัญญาณโทรศัพท์แค่สายเดียว การติดต่อสื่อสารสั่งการน่ะเป็นไปได้ยาก หน่วยวิทยุหรือหน่วยสื่อสารก็ไม่ได้ขึ้นมาด้วย การทำงานก็เหมือนกับสล็อตนะครับ ช้าเป็นอย่างมากเลย ฮิมเลอร์ทำงานวันละแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น เขายืนยันว่าเขาจะต้องนวดผ่อนคลายก่อนทำงาน กินข้าวเสร็จก็ต้องนอนเอาแรงซะก่อน งานมันก็เลยช้าครับ จนนายพลไฮส์กูเดเลียนนะบอกว่าให้ฮิมเลอร์เร่งปฏิบัติการพิเศษสักที ดันทหารโซเวียตออกจากเยอรมันก่อน แต่ดูเหมือนว่าฮิมเลอร์จะสั่งการไม่เป็นครับจนนายพลไฮส์กูเดเลียนนี่แหละต้องไปเจอกับฮิตเลอร์ขอคำสั่งพิเศษให้ฮิมเลอร์ว่าไม่มีความสามารถปลดมันออกไป ส่วนฮิมเลอร์ก็ไม่สามารถคิดแผนการที่ใช้ได้จริงขึ้นมาเลยสำหรับบรรลุวัตถุประสงค์ทางทหารและแผนการผลักดันโซเวียตก็ล้มเหลวฮิมเลอร์ก็ถูกท่านผู้นำด่าจนเสียหมาไปเลยครับ20 มีนาคมฮิมเลอร์ถูกปลดจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดหลังจากนี้ท่านผู้นำส่งงานอะไรให้กับฮิมเลอร์นะครับก็ล้มเหลวหมดทุกอย่างแล้วเยอรมันกำลังจะแตกพ่ายความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มถึงจุดแตกหัก เมื่อฮิมเลอร์พยายามที่จะเข้าไปเจรจาสันติภาพด้วยตัวเองซึ่งหมอนวดประจำตัวของฮิมเลอร์ถูกส่งไปยังประเทศสวีเดนให้ทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจาสันติภาพกับเขาฟอนเกอร์เบนาตอตหัวหน้ากาชาดสวีเดนมีการแลกเปลี่ยนจดหมายระหว่างทั้งสองคนนะครับโดยจะมีการจัดประชุมขึ้นอย่างลับๆในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมฮิมเลอร์ได้สั่งการให้ชาวยิวหลายคนนะครับบีบบังคับให้พวกเขาเดินเท้าไปยังป้อมปราการบริเวณชายแดนออสเตรียฮังการีเขาต้องการให้ชาวยิวเหล่านี้นะครับเป็นตัวประกันสำหรับการเจรจาสันติภาพ 20 เมษายนฮิมเลอร์และฮิตเลอร์พบกันเป็นครั้งสุดท้ายท่านผู้นำสูงสุดยืนยันว่าเขาจะอยู่เบอร์ลินจนเมืองแตกส่วนฮิมเลอร์กับเกอริงใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแหละ วันต่อมาฮิมเลอร์ได้เข้าพบกับนอร์เบิร์ตมาซูตัวแทนสวีเดนของสภาชาวยิวเพื่อหารือเกี่ยวกับการปล่อยตัวนักโทษในค่ายกักกันเมื่อเจรจาอะไรแล้วเสร็จนะครับมีนักโทษชาวยิวมากกว่า 20,000 คนถูกปล่อยตัวนอกจากนี้เขาก็ยังอ้างว่ายังมีนักโทษชาวยิวมากมายที่อยู่ในอาคารหรือค่ายกักกันนะยังมีชีวิตอยู่ 23 เมษายนฮิมเลอร์ได้เข้าไปที่สถานกงสุลสวีเดนอ้างว่าตนน่ะเป็นผู้นำชั่วคราวของเยอรมันโดยพยายามจะให้เยอรมันจำนนต่อฝ่ายตะวันตกไม่ใช่สหภาพโซเวียตทางสวีเดนต้องการให้ฮิมเลอร์น่ะเซ็นเอกสารยอมรับเป็นลายลักษณ์อักษรสกรซึ่งฮิมเลอร์ก็ยอมทำตาม5 วันต่อมาครับทาง BBC ได้ออกอากาศข่าวเกี่ยวกับการพยายามเจรจาสันติภาพของฮิมเลอร์กับฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกฮิตเลอร์เมื่อเห็นข่าวการทรยศนี้นะครับเขาได้สั่งจับกุมฮิมเลอร์ทันทีในเวลานี้กองทัพแดงได้เคลื่อนทัพห่างจากทำเนียบไรส์เพียงแค่300 เมตรและกำลังพร้อมที่จะบุกทำเนียบรัฐบาลและ การทรยศของฮิมเลอร์ทำให้ท่านผู้นำเขียนพินัยกรรมเป็นครั้งสุดท้ายโดยระบุไว้ว่าฮิมเลอร์และเกอริงเป็นผู้ทรยศทั้งสองคนถูกถอดออกจากตำแหน่งพรรคและตำแหน่งรัฐบาลทั้งหมดพร้อมกับแต่งตั้งให้พลเรือเอกคาร์ลเดอนิสเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเขาหลังจากนั้นท่านผู้นำก็ตุยเย พลเรือเอกเดอนิสรับหน้าที่เป็นผู้นำรัฐบาลชั่วคราวนะครับก็ได้เข้าพบกับฮิมเลอร์ก็โดนทางฮิมเลอร์นั่นแหละครับเกลี้ยกล่อมให้ยอมแพ้และมอบตำแหน่งให้กับเขาแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จจนกระทั่ง 6 พฤษภาคมเยอรมันแตกพ่ายฮิมเลอร์เตรียมการไว้ทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าในตอนที่เยอรมันขอยอมจำนนปลดอาวุธเขากลับไปหาเพื่อนเก่ามากมายเพื่อขอให้ช่วยแต่ก็โดนปฏิเสธส่วนฝ่ายสัมพันธมิตรก็ต้องการตัวฮิมเลอร์มาขึ้นศาลทหารให้ได้ในเรื่องนี้แหละครับเขาไม่ได้เตรียมตัวเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้นเขาจะทำยังไงต่อ ในตัวเขาตอนนี้มีเพียงแค่สมุดจ่ายเงินปลอมๆภายใต้ชื่อที่ว่าจ่าสิบเอกไฮริช ฮิซิงเกอร์ 11 พฤษภาคมปี 1945 ครับฮิมเลอร์เดินทางกับผู้อพยพคนอื่นๆเดินลงไปทางใต้เดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายก่อนที่เขาจะแยกตัวกับเพื่อนๆผู้อพยพด้วยกัน10 วันต่อมาฮิมเลอร์และผู้ช่วย2คนนะครับถูกสั่งให้หยุดที่ด่านตรวจเมืองเบเมอร์ซึ่งด่านลอยที่ถูกตั้งขึ้นมาเป็นของอดีตนักโทษสงครามโซเวียตก่อนจะเกมในที่สุดเขาถูกคุมขังอยู่หลายที่นะครับก่อนจะถูกย้ายไปสอบสวนอยู่ที่ค่ายพลเรือน2 วันต่อมาครับเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าฮิมเลอร์มีเอกสารประจำตัวที่ใช้ตาประทับของนาซีซึ่งมีรายงานเข้ามาว่ากำลังหลบหนีอยู่ฮิมเลอร์ถูกตรวจสอบอย่างละเอียดว่าจริงๆแล้วนะเขาคือจ่าสิบเอกตามที่กล่าวอ้างจริงหรือเปล่าก็จะให้หมอนะครับตรวจสอบอย่างละเอียดซึ่งหมอก็พยายามตรวจเช็คร่างกายเพื่อยืนยันอัตลักษณ์เพียงแต่ว่าในระหว่างการตรวจช่องปากของฮิมเลอร์นะครับเขากลับส่ายหน้าอย่างแรงมาให้ตรวจถึงกับต้องใช้ผู้ชายหลายคนนะครับเข้ามางัดปากแต่ก็ไม่ทันซะแล้วฮิมเลอร์ได้กัดเม็ดโพแทสเซียมไซยาไนด์ที่ซ่อนอยู่และทรุดตัวลงกับพื้นก่อนจะเสียชีวิตภายใน 15 นาทีต่อมา ถึงแม้ว่าหมอภายในห้องจะพยายามเอาพิษออกมาแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ทันสุดท้ายนั้นพวกเขาก็ได้ฝังฮิมเลอร์ไว้ที่เมืองเลนูบุกปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าฝังอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับถึงแม้ว่าตัวฮิมเลอร์จะจากไปแล้วแต่ตำนานความโหดเหี้ยมของเขาน่ะก็ยังอยู่ว่ากันว่าในการบริหารงานฮิมเลอร์นะครับเขาสามารถรวบรวมอำนาจและความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ได้ภายใต้ระบบการอุปถัมภ์ของ SS ทำให้เขากลายมาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอำนาจที่สุดในไรช์ที่ 3 รองจากท่านผู้นำเท่านั้นชายที่มีทั้งความฉลาดเหลี่ยมทะเยอทะยานและความภักดีต่อท่านผู้นำแต่จุดจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ